กระทรวงสาธารณสุข โดยกรมการแพทย์ได้พัฒนาระบบบริการทางการแพทย์เพื่อให้พร้อมรับกับสถานการณ์การระบาดและภายหลังการระบาดด้วยการปรับกระบวนการทางการรักษาแนวใหม่ ให้เกิดเป็นการแพทย์วิถีใหม่ หรือ The New Normal Medical Service โดยมุ่งเน้นการรักษาที่ผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางทุกที่ทุกเวลา เพื่อให้เกิดความปลอดภัยจากโควิด-19 ต่อทั้งบุคลากรทางการแพทย์และผู้รับบริการ โดยปรับโครงสร้างและระบบการทำงานใหม่ เพื่อให้เกิดการรักษาระยะห่างทางสังคม ลดความแออัดในโรงพยาบาล ด้วยการแยกกลุ่มประเภทผู้ป่วยเป็น 3 กลุ่ม ตามผลการควบคุมโรคกลุ่มสีเขียว คือกลุ่มควบคุมโรคได้ดี สามารถเข้ามาพบแพทย์ทุก 4-6 เดือน โดยสามารถเลือกได้ว่ามาพบแพทย์ที่โรงพยาบาล หรือผ่านระบบการรักษาทางไกล Telemedicine กลุ่มสีเหลือง กลุ่มควบคุมโรคได้ปานกลาง ที่มีปัญหาแต่ไม่รุนแรง สามารถเข้ามาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลทุก 2-4 เดือน ทั้งกลุ่มสีเขียวและสีเหลือง เมื่อมารับยาที่โรงพยาบาล สามารถรับยาผ่านช่องทางด่วนได้กลุ่มสีแดง เป็นกลุ่มควบคุมโรคได้ไม่ดี เป็นกลุ่มที่ยังมีปัญหารุนแรง มีความจำเป็นที่ต้องมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลทุกครั้ง เพื่อการดูแลอย่างเข้มข้น ทั้งที่โรงพยาบาล ในชุมชน และที่บ้าน ทั้ง 3 กลุ่ม ในกรณีมีปัญหาเร่งด่วน สามารถปรึกษาแพทย์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การปรึกษาทางไกล หรือฮอตไลน์ ได้รับการตรวจหาภาวะแทรกซ้อนอย่างน้อยปีละ1ครั้ง หรือถี่ขึ้นตามความเหมาะสม สามารถลดระยะเวลาการรอคอยยา โดยรับยาผ่านร้านยาใกล้บ้าน และการส่งยาทางไปรษณีย์ มีอสม.ทีมหมอครอบครัวไปเยี่ยมบ้าน โดยระบบบริการที่กล่าวมานี้จะเริ่มนำร่องกับผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูงก่อน ซึ่งจะมีการจัดทำฐานข้อมูลด้านสุขภาพ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพระดับบุคคลไปสู่อสม.รพสต.โรงพยาบาลอำเภอ โรงพยาบาลจังหวัด และสถาบันการแพทย์เฉพาะทางของกรมการแพทย์ เพื่อให้เกิดการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องในทุกระดับส่งผลให้การบริการมีคุณภาพ กรมการแพทย์ได้พัฒนารูปแบบการแพทย์วิถีใหม่ขึ้นมาแล้วหลายด้าน อาทิการผ่าตัดวิถีใหม่ การแพทย์ฉุกเฉินวิถีใหม่ การรักษาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังวิถีใหม่ การรักษาทางทันตกรรมวิถีใหม่ และการแพทย์วิถีใหม่อีกหลายสาขา โดยทั้งหมดจะมีการถอดบทเรียนและปรับใช้กับสถานพยาบาลในระดับต่างๆทั่วประเทศด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบบริการทางการแพทย์ของไทยให้เป็นการบริการทางการแพทย์วิถีใหม่เพื่อการมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนไปพร้อมๆกับการก้าวสู่การดำรงชีวิตแนวใหม่ต่อไป พวกเราชาวกรมการแพทย์ขอให้ประชาชนทุกคนเชื่อมั่นและร่วมเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนและผลักดันการแพทย์วิถีใหม่เพื่อร่วมสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการมีสุขภาพที่ดีมีบริการทางการแพทย์ที่สมคุณค่าแก่ประชาชนคนไทยทุกคนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม